ริญพรโยม
หลวงพ่อขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะครับ
ธุดงค์แถวป่าแห่งนี้นะโยม มาฟังธรรมกับอาตมาไหมล่ะ
เป็นพระจริงหรือเปล่าผมยังไม่เชื่อเลย จะขึ้นไปหาดีไหม เฮ้ย ตอนนี้ผมสับสนหมดละ เป็นพระจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะกลับ ไปนั่งห้างไปพิสูจน์ดูนะครับ ว่าไอ้ พระธุดงค์รูปนั้นเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยเขาใช่พระธุดงค์จริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนเนี่ย พูดคุยกันนะครับพี่ๆได้ยินไหมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็ทุกคนครับ ผมจะบอกว่ารอบที่แล้ว ผมไปนั่งห้างที่ผมได้ไปสร้างกับพี่แฝดนะครับ เจอพระธุดงค์ เดินมานะครับพี่ๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ใช่พระธุดงค์จริงหรือเปล่า นะครับ ก็เลยวันนี้ผมจะกลับมาพิสูจน์ดู ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ในป่า แถบนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นป่าไผ่นะครับพี่ๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ร้อนแล้วก็ใบไม้ร่วงนะครับ พอเวลาเราอยู่บนห้างเรานั่งอยู่ดีๆ เราอาจจะได้ยินเสียงคนเดินหรือว่าเสียงเดินอะนะครับ ตัวนี้เสียงไหม เฮ้ย ได้ยินกันไหม ตัวอะไรร้องไม่รู้นะครับแล้วก็มีเสียงคนด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับพี่ๆ เนี่ยมันมีตัวอะไรร้องไม่รู้อ่ะ โคตรดังอ่ะ เดี๋ยวผมรีบเดินไปขึ้นห้างเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ หนึ่งกำลังใจแล้วก็หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมไปทุกคน เสียงมาตลอดเลยอะทุกคน รีบเดินดีกว่า ได้ยินไหม เสียงมันมาไม่หยุดเลยนะครับทุกคนครับ เหมือนมีคนสู้กับสัตว์ป่าผมไม่แน่ใจนะ นะ มันดังจากเขาลูกนุ่นนะครับ เสียงมันเริ่มเงียบไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมก็ต้องเดินไปอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะห้างนี่อยู่ด้านล่างนู้น ตกใจจริงๆนะทุกคนนะ ผมไม่รู้นะว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่นะครับทุกคน เอางี้ผมจะลองไปเดินดูว่ามันเป็นตัวอะไรร้อง แต่ว่าเป็นสัตว์ป่าแน่ๆทุกคนครับ เสียงเริ่มเงียบไปแล้ว เสียงเริ่มเงียบไปแล้วนะครับ เฮ้ย คนครับ ได้ยินไหม คนดู ใบไม้ร่วงเยอะมากนะครับผม ไป ลองรีบขึ้นห้างเลยดีกว่า รีบเดินไปที่ห้างนะ เสียงแบบ เนี่ยได้ยินไหม รีบเดินไปที่ห้างดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นป่าไผ่ นะครับ ร่องรอยไก่ป่าเยอะมากตรงนี้ เฮ้ยนกเลยวะ โอ้ทุกคนเจอนกไหม ไปละ สีดำเมี่ยมเลยอะ โคตรน่ากลัวเลยอะ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปต่อดีกว่านะครับ ไปทุกคน ก็ตอนนี้เหมือนมีเสียงสัตว์ป่าเดินบริเวณฝั่งนู้นนะครับ ห้างก็อยู่นู้นนะ ไปเดี๋ยวเรารีบขึ้นห้างเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว
อิติปิโส
ได้ยินไหม
ภะคะวันตุ เจริญพรโยม
เอ้า หลวงพ่อขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะครับ
พระธุดงค์
ฮะ พระธุดงค์
พ่อมาธุดงค์แถวป่าแห่งนี้นะโยม
แล้วขึ้นไปบนห้างทำไมอ่ะ
หลวงพ่อก็ต้องหนีพวกสัตว์ร้ายอะสิ หลวงพ่อก็กลัวเหมือนกันนะโยม
เดี๋ยวทุกคน
แล้วโยมไปไหนล่ะ มาบิณฑบาตหรือ
ผมไม่ได้มาบิณฑบาตครับ
มาสิ
เมื่อกี้ทุกคนครับพื้นที่ผมเนี่ยเต็มต้องขออภัยด้วยนะครับ
โยม ขึ้นมานั่งบนนี้มาฟังธรรมกับอาตมาไหมล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวอาตมาจะเทศให้ฟัง
ผมไม่เชื่อ
โยมกลัวพระหรือ
เป็นพระจริงหรือเปล่าผมยังไม่เชื่อเลย ถ้าเป็นพระจริงอ่ะต้องมีไฟแช็กนะผมจะบอกให้
ทำไมต้องมีไฟแช็กพระต้องมีไฟแช็กหรือโยม
ว่าพอเวลา เข้าป่าเนี่ยจุดไฟยังไงอะครับ ต้องมีไฟแช็กหรือไม่ก็ไม้ขีดอ่ะ
พระธุดงค์ ต้องอดทนถึงความลำบาก โยมไม่เคยเห็นพระธุดงค์หรือไงล่ะ
อ้าวไม่ใช่แล้วทุกคน พระธุดงค์อะไรแน่จริงก็ถอดหมวกได้ไหม
โยมมันผิด
มันผิดอะไรอะครับ
นี่ไง หลวงพ่อมีบาตรแล้ว ยังไม่ใช่พระอีกหรือ
มีบาตรไม่ใช่ว่าผมจะเชื่อนะผมไม่เชื่อหรอก
ถ้าโยมไม่เชื่อ โยมมาใกล้ๆสิโยม
ทุกคนครับ จะขึ้นไปหาดีไหม เฮ้ย เฮ้ย
โยมอย่ามาพูดลบหลู่ พระแบบนี้นะ
หลวงพี่เป็นสมิงหรือเปล่า
เหลวไหล
ถ้าเป็นพระจริงอ่ะ
มาจะเป็นสมิงได้ยังไง
ทำยังไงก็ได้ให้ผมรู้ว่าท่านเป็นพระ อยู่ๆท่านมานั่งแบบนี้ไม่ได้หรอก
โยมขึ้นมานั่ง กับอาตมาแล้วจะรู้
ทุกคนครับตอนนี้ผมสับสนหมดละ เป็นพระจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ขึ้นมาบิน
ปิดหน้าปิดตาอย่างนี้ไม่น่าใช่ ท่านเป็นสมิงแน่ๆแหละผมบอกเลย
โยม พูดหลายรอบแบบนี้ อาตมา เริ่มไม่ อยากจะคุยกับโยมแล้วนะ
เฮ้ย น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนนะเริ่มเปลี่ยนละ
อาตมา จะให้โอกาสโยม ขึ้นมาบนนี้
เอาตรงๆ หลวงพี่ต้องการอะไร เราจะเรียกหลวงพี่หรือเรียกอะไรเดียทุกคนมันไม่ใช่พระ
อาตมาไม่ได้ต้องการ อาตมาแค่ชวนโยมขึ้นมานั่งฟังธรรม บนนี้
ให้ผมขึ้นไป
แล้วแต่โยมละ
เดี๋ยวผมจะหาไฟแช็กก่อนนะทุกคน
ถ้าคิดว่า อาตมาไม่ดี ก็พาเลยไป ไม่
ถ้าเป็นพระจริงลงมาจุดไฟแช็กให้ผมหน่อยดิ ผมจะยอมขึ้นไป
อาตมาบอกว่าเป็นพระไม่ต้องพกไฟก็ได้
ไม่ใช่แล้วทุกคนครับ พระบ้าพระบออะไร ไม่กล้าจุดไฟแช็ก ไม่ใช่พระจริงหรอกทุกคนครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะพี่พี เอฟ ซี นะเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับผม
อะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยมึงท่องอะไรวะ
อะระหัง
เฮ้ยแต่ว่าเขาท่องเขาสวดมนต์เป็นอะ
สัมพุทธัสสะ นะโมนะโม
อันนี้ผมก็จะรอจนกว่าจะลงมา
โยมอยากให้อาตมาลงไปใช่ไหม ได้โยม
เฮ้ย ทุกคนครับ พระรูปนี้จะลงมาหาผม
โยมอยากบิณฑบาตด้านล่าง ใช่ไหมโยม
ผมไม่อยากบิณฑบาตอะไรทั้งนั้นแหละ ผมอยากจะขึ้นไปบนห้างแต่ว่าท่านไปนั่งบนห้าง
โยมขึ้นมา ขึ้นมาบิณฑบาตกับอาตมาสิโยม มา
โอ้ทุกคน
อาตมารอโยมอยู่นะ
ผมก็รออยู่ข้างล่างเนี่ยลงมาดิครับ
โยมมาตรงนี้สิ ได้ไหมโยม
ให้ผมมาตรงนี้
ได้
แล้วจะทำอะไรผมอ่ะ
อาตมาจะลงไปหาโยมไงล่ะ
เฮ้ย
โยมมาเถอะ
ไม่เอาอะทุกคนไม่เข้าไปใกล้ดีกว่านะ ไม่เสี่ยงดีกว่า
โยม
กับสิ่งลี้ลับพวกเนี้ย
มารับ ตรให้อาตมาหน่อย
ให้ผมรับบาตรอะไรทุกคนดูบาตรเขา
อาตมาจะลงไปให้
หืมเก่ามากทุกคนครับ
มารับบาตรให้หน่อยโยม
โยนมาก็ได้ถ้าผมไปเก็บให้
มันจะผิดศีล มารับให้อาตมาหน่อย
มาเดี๋ยวผมรับให้ถ้างั้นอะ โยนมาดิครับ
โยม ขึ้นมาตรงนี้หน่อยสิ
ให้ผมขึ้นไปอีก จะบ้าเหรอผมไม่ขึ้นไป
มันไม่ดีมันบาปโยม
ถ้าโยนลงมาเดี๋ยวผมรับให้
มารับไกลๆหน่อย ขึ้นมาตรงบันไดโยม
เฮ้ย
โยม มานี่ก่อน
ไม่ใช่แล้วทุกคน ผมจะ เดินเข้าไปเฮ้ย เฮ้ยมันลงมาแล้วพี่พี่
โยม มารับบาตรให้อาตมาก่อน
ผมไม่รับ
โยม
ผมคงไม่กล้า ขึ้นไปบนห้างแล้วแหละพี่พี่ เอฟ ซี
โยม มารับให้อาตมา
เขาลงแล้วนะ
โยม
ลงมาเลยครับ
จะ กลัวอาตมาทำไม
โอ้โหไม่กลัวได้ไงอาตมาอะไรปิดหน้าปิดตาแบบนั้น ขนาดบาทยังสนิมขึ้นขนาดนั้นไม่ใช่ละ
อาตมาธุดงค์มาหลายปีแล้ว
หลายปี
ผิดด้วยหรือที่ บาจะขึ้นสนิมแบบนี้
หลายปีนี่ไม่ใช่แล้วพี่พี่
โยม อาตมาขอดีๆแล้วนะ ถ้าโยมไม่มาอาตมาก็ต้อง ทำสิ่งที่อาตมาไม่อยากจะทำนะ
อ่ะผมก็อยากจะรู้ว่า อาตมาสามารถทำอะไรผมได้มั้งมาเฮ้ย
อาตมาขอโยมดีๆแล้ว
เฮ้ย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 
โยม ไหนล่ะ บิณฑบาตจากอาตมาสิ
ทุกคนดูดิเขาลงมาแล้วไม่ใช่แล้วพี่พี่ เจอไหม
โยม ลงมาซะดีๆเถอะ ออกมาซะดีๆเถอะโยม
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
อาตมาเป็นพระนะ นะ
ผมขอแอบดูตรงนี้ทุกคน
ว่าจะหนีพ้นหรือโยม
ไม่คิดว่าผมจะมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะพี่พี่ พระอะไรไม่ใช่ละ เดินมานี่ละ ทุกคนมันเดินมานี่แล้ว เจอไหม มันจะเดินมานี่ละ ผมคงไม่กล้าขึ้นไปนั่งบนห้างแล้วนะพี่พี่ เดินไปนู่นแล้วนะ ให้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมรีบออกจากที่นี้เลยดีกว่านะครับผม